มาดูเรื่องของสถาบันการเงินสักนิดหนึ่งไหม
อ่า
SCBX
ครับ
ล่าสุดก็ส่งสัญญาณนะครับเกี่ยวกับความผันผวนของเศรษฐกิจไทย ในปีนี้ที่มีค่อนข้างสูง หลักๆก็เป็นปัจจัยลบทางด้านนโยบายภาษีของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์รวมถึงปัจจัยลบภายในประเทศนะครับซึ่งก็ทำให้คาดการณ์การเติบโตทางเศรษฐกิจไทยในปีนี้ มีโอกาสนะฮะที่จะเติบโตในระดับ หนึ่งจุดห้า ถึง หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์
ครับ
ซึ่งภาพรวมเศรษฐกิจนั้นก็ถือว่ามีการเติบโตช้านะฮะที่เห็นชัดเจนมากขึ้น ตั้งแต่ช่วงไตรมาสสองนี้เป็นต้นไปซึ่งก็แน่นอนนะครับว่าปัจจัยตรงนี้เองก็ถือว่าเป็นความท้าทายต่อภาคธุรกิจธนาคารด้วย
อ่านะครับ งานนี้ก็มีการเปิดเผยโดยคุณกฤษ จันทโนทกนะครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารของธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชนหรือว่า SCB นะครับก็อย่างที่บอกครับเปิดเผยว่ามีความปีนี้มีความผันผวนสูงนะครับและก็ปัจจัยลบเรื่องของนโยบายของภาษีของทรัมป์นะครับอย่างที่คุณบาพูดถึงนะเขามีการประเมินว่าโอกาสการเติบโตของเศรษฐกิจปีนี้ของบ้านเราเนี่ย หนึ่งจุดห้า ถึง หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับขณะเดียวกันนะในแง่ของตัวธนาคารเองก็ยังมีแผนที่จะรักษาระดับการเติบโตของอัตราผลตอบแทนจากส่วนของผู้ถือหุ้นนะครับหรือว่า ROE นะครับให้อยู่ระดับสองหลักขึ้นไปนะครับอย่างต่อเนื่องนะครับทั้งนี้นะครับในปีนี้เนี่ยก็แน่นอนแล้วครับจะมีความผันผวนสูงที่มากระทบตรงนี้นะครับเอาเบื้องต้นคือ เอาง่ายๆคืออันดับแรกคือจะรักษา ROE ให้เกินสองหลัก และประเด็นที่สองคือจะรักษาในแง่ของการจ่ายปันผลสูงให้กับตัวของยานแม่ก็คือ SCBX ต่อไปนะครับแม้ว่าจะเผชิญเรื่องของเศรษฐกิจที่ผันผวนก็ตามนะฮะอันนี้ก็เป็นบุตรหมายของธนาคารไทยพาณิชย์นะครับหรือว่า SCB นั่นเองนะครับ นะฮะ
ขณะที่ถ้าพูดถึงภาพรวมสินเชื่อของธนาคารในปีนี้นะครับ ก็ยังมองว่าจะยังคงเติบโตได้ดีในบางกลุ่มธุรกิจ ซึ่งก็จะไม่กระทบกับเป้าหมายเดิมนะครับในกรอบการเติบโต หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ ขณะเดียวกันเนี่ยธนาคารก็ยังบริหารจัดการหนี้เสียนะครับอย่างเข้มข้นเพื่อที่จะลดความเสี่ยง โดยการจัดการหนี้เสียนั้นจะอยู่ภายใต้ สาม ประเด็นหลักๆนะครับหนึ่งก็คือเรื่องของการปล่อยสินเชื่ออย่างระมัดระวัง สองคือการติดตามลูกหนี้อย่างใกล้ชิด และสามนะฮะคือเมื่อลูกหนี้มีความเสี่ยงเป็นหนี้เสียเนี่ยธนาคารก็จะเร่งเข้าไปปรับโครงสร้างหนี้พร้อมกับนำมาตรการช่วยเหลือต่างๆของธนาคาร และภาครัฐเข้ามาช่วยเหลือทันที สำหรับกลุ่มสินเชื่อที่ยังเติบโตได้ดีนะครับก็ยังคงเป็นสินเชื่อรายใหญ่และสินเชื่อบ้านที่เน้นลูกค้ากลุ่มบ้านมูลค่า ห้า ล้านบาทขึ้นไป ขณะที่สินเชื่อเพื่อความยั่งยืนก็มีการเติบโตในอัตราที่ค่อนข้างสูงนะครับโดยยอดปล่อยสินเชื่อปัจจุบันนั้นก็แตะระดับ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน ล้านบาทไปแล้วและก็มั่นใจว่าจะปิดยอดณสิ้นปี สองพันห้าร้อย หกสิบแปด ได้ในกรอบ หนึ่งแสนห้าหมื่น ถึง หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน ล้านบาท พร้อมกันนี้ก็มีแผนนะครับในการที่จะสนับสนุนลูกค้าขนาดกลางและเล็กก็คือ เอส เอ็ม อี สู่ธุรกิจยั่งยืนผ่านสินเชื่อดังกล่าวมากขึ้นจากปัจจุบันนั้นก็ถือว่ายังมีสัดส่วน ค่อนข้างน้อย อย่างไรก็ดีด้วยเศรษฐกิจไทยนะครับหลังจากนี้เข้าสู่ช่วงของความท้าทายสูง และก็ด้วยปัจจัยลบรอบด้านที่เข้ามากระทบนะครับ ทาง SCB เองก็มั่นใจว่าธนาคารแห่งประเทศไทยมีโอกาสที่จะลดอัตราดอกเบี้ยนโยบาย ลงอีกสองครั้งในช่วงที่เหลือของปีนี้
อืม
โดยจะปรับลดลงมาอยู่ที่ระดับ หนึ่งจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับซึ่ง SCB ก็มองว่าเป็นระดับดอกเบี้ยที่จะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจได้เป็นอย่างดี
อืม
นี่ก็เป็นการประเมินสถานการณ์ของ SCB นะ
ครับ
มองภาพรวมเศรษฐกิจไทยโต หนึ่งจุดห้า ถึง หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์
ครับ
นับตั้งแต่ไตรมาสสองนี้เป็นต้นไปจะเป็นช่วงที่ท้าทายเป็นอย่างมาก
อือฮึ
ทั้งในเรื่องของภาษีศุลกากรของสหรัฐ
ครับ
ที่จะเข้ามากระทบนะฮะ ต่อความเป็นไปของลูกหนี้ต่อความเป็นไปของเศรษฐกิจ นะแล้วก็มีการพูดถึงพอร์ตสินเชื่อของ SCB เองปัจจุบัน
อือฮึ
นะฮะในส่วนที่ยังคงมีการขยายตัวแล้วก็ในส่วนที่ธนาคารเองตั้งเป้าที่จะผลักดัน
อืม
ให้มีสัดส่วนมากยิ่งขึ้นก็คือสินเชื่อ เอส เอ็ม อี
ครับ
นะฮะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็คงต้องจับตาดูการกำหนดดอกเบี้ยนโยบายด้วยซึ่งก็จะเป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญนะฮะที่จะมีผลต่อ ความสามารถในการรองรับความท้าทายต่างๆของเศรษฐกิจประเทศไทยซึ่ง SCB ก็มองว่าน่าจะลดอีกสักสองครั้งนะ
อา
ปีนี้
ครับ
พอมาถึงระดับ หนึ่งจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
อือฮึ
ก็น่าจะเป็นระดับที่เหมาะสม
อือฮึ
นะฮะในการที่จะช่วยพลิกฟื้นสถานการณ์ด้านเศรษฐกิจไปได้ อ่ะโอเค SCB เขาตั้งเป้านะ ROE คือ Return on Equity ให้อยู่ในระดับสองหลัก
อืม
ไปอย่างต่อเนื่อง
อา
ROE จะสองหลัก ได้เนี่ยมันก็
โอ้โฮนะ
ผมว่ามันเป็นการส่งสัญญาณ
อือฮึ
เป็นการส่งสัญญาณ
ครับ
เอ่อเอาสองเรื่องมารวมกัน
อือฮึ
ก่อนหน้านี้ SCB เขา เคยประกาศไว้ชัดเจน ว่าจะมุ่งเน้นเรื่องของการรักษา ROE
อือฮึ
โดยที่ไม่ต้องมีการ ซื้อหุ้นคืนหรือทำ Treasury Stock
อาๆๆๆใช่ๆครับ
ถูกไหมฮะ พอมาผนวกกับการตอกย้ำเกี่ยวกับเป้าหมายของการรักษาระดับ ROE นะ มันก็ชวนให้คิดว่านี่คือการส่งสัญญาณว่า SCB จะมีการจ่ายปันผลที่ดี
อืม
ไปอย่างต่อเนื่องในช่วงหลังจากนี้
อาๆ
เพื่อรักษาระดับ ROE เอาไว้
อามันของคู่กันใช่ไหมมันของคู่กัน
อ่ะถูกต้อง
เออ
คือ ROE เนี่ยพอคิดออกมา
ครับ
เป็นมูลค่าต่อหุ้นแล้วเนี่ย
ครับ
หรือเป็นเป็นอัตราส่วนต่อหุ้นเนี่ย
อือฮึ
นะเอ่อมันก็คือผลกำไรหรือผลตอบแทนที่ผู้ถือหุ้นได้รับ
อ่าอ่าอ่า
จากการลงทุน
อ่าใช่ครับ
ถูกไหมฮะ ดังนั้นมันก็ต้องย้อนกลับไปดูว่าบริษัทมีความสามารถในการสร้างกำไรอย่างไร
อือฮึ
อ่ะถ้าความสามารถในการสร้างกำไรมันยังทรงๆนะฮะการจะไปเพิ่ม
ครับ
ROE
อือฮึ
มันอาจจะยังไม่ได้ผลเต็มเม็ดเต็มหน่วยนัก
อืมอืมอ่าอ่าอ่าครับ
ถูกไหมฮะแล้วมันก็จะมีกลไกคือเรื่องของการซื้อหุ้นคืน
อ่าอ่า
เพื่อทำให้ตัวหารกำไรมันลดลงไอ้กำไรต่อหุ้นมันสูงขึ้นตรงนั้นก็คือ
อ่า ครับ
ROE ที่เพิ่มขึ้น
อ่า
หรือถ้าไม่ซื้อหุ้นคืน
ครับ
จ่ายปันผล
อ๋
ก็คือผลตอบแทนต่อหุ้นมันก็จะสูงขึ้น
อ อ่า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 ใช่
ใช่ไหมฮะ อาร์โออี
ครับ
มันก็จะ
อืม
ขยายตัวหรืออย่างกรณีของ SCB เนี่ยก็คือจะสามารถที่รักษาระดับ ROE ในตัวเลขสองหลักเอาไว้ได้นั่นเองนะครับ
อืมอ่านี่ก็ถือว่าเป็นหมุดหมายที่น่าสนใจเลยสำหรับตัว SCB ก็ถือว่าเป็นแบงก์ขนาดใหญ่นะฮะที่ท้าทายนะปีนี้แล้วก็ สินเชื่อนะต้องบอกว่า หดหายไปเยอะนะในกลุ่มธนาคารในช่วงไตรมาสหนึ่งและไตรมาสสองไตรมาสสามนี่ เอส เอ็ม อี ก็น่าหนักใจอยู่เหมือนกันนะครับ